คุณเป็นซอมบี้ในบริษัทอยู่หรือเปล่าครับ ซอมบี้ที่ไม่อาจเลิกงานตรงเวลาได้ โดยวัฒนธรรมองค์กร เมื่อรุ่นพี่ไม่เลิก รุ่นน้องก็ไม่มีแรงขา พอจะลุกจากเก้าอี้ ซอมบี้ที่ข้าวปลากินไม่ตรงเวลา เพราะความเร่งรีบที่ถาโถมของงานตรงหน้า ซอมบี้ที่ไม่ค่อยได้กลับบ้าน เพราะต้องอยู่ทำงานในบริษัทติดต่อกันหลายวัน ซอมบี้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะว่างานสำคัญกว่า ถึงแม้ซอมบี้จะถูกทรมานสักแค่ไหน ก็ไม่อาจปริปากลาออก หรือหางานใหม่ได้ ด้วยความเชื่อหรือความกลัวที่ว่าการเปลี่ยนงานคือตราบาปในชีวิต เมื่อหน้าที่ความเครียด ปัญหาสุขภาพรุมเร้า จนกระทั่งซอมบี้สูญเสียความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะใดๆไป เพราะในสมองเหลือแต่สิ่งที่เรียกว่า งาน ทางออกที่คิดได้ไวที่สุดของซอมบี้ที่ถูกระบบนี้ล้างสมอง ก็มักจะเป็นการจบชีวิตด้วยตัวเอง มันน่าเศร้านะครับ กับคนที่กลายเป็นซอมบี้เหล่านี้ นี่คือความจริงมุมหนึ่งที่ถูกถ่ายทอดผ่านซอมร้อย ความทุกข์ทรมานของคนวัยทำงานที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นเครื่องจักร หรืออะไรสักอย่างที่ไร้ชีวิตจิตใจและความฝัน ไม่ต่างจากสิ่งที่เรียกว่าซอมบี้ดีๆนี่เอง เพราะฉะนั้นหากใครที่เป็นคนวัยทำงานอยู่ พึงตระหนักเอาไว้นะครับว่า อย่าได้ทำงานจนสูญเสียตัวตนเลยนะครับ ใช้ชีวิตบ้าง ออกไปทำตามความฝันบ้าง อย่าให้ชีวิตที่เกิดมานี้ กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ ที่มีแต่รูทีนเดิมๆทำอะไรสักอย่างอย่างไม่มีความสุข หาอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะครับ อย่างที่เขามีคำเรียกกันว่า work life balance หรือ work life harmony ผมรู้ว่าพูดตรงนี้มันอาจจะฟังดูสวยหรู แต่ขอร้องนะครับว่าวันหนึ่ง อย่าให้ได้มีความรู้สึกกับตัวเองว่า ต่อให้ต้องวิ่งหนีผีดิบ ยังดีสักกว่าเป็นซอมบี้ในบริษัทแบบเทนโดอากิระเลยนะครับ